เอาละครับ ก็สวัสกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นแบบ เยอะขึ้นแล้วนะครับสำหรับ Legendary Game of Hero นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Event S นะครับ Chaotic Killer นะครับธาตุเขียวนะครับ หรือว่าธาตุ Earth นั่นเองนะครับ กับ Event Temple of Terror นะครับ ความน่ากลัวมันได้เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเกมนี้นะครับ มันจะมีระบบใหม่เข้ามานั่นคือ GEM CRUSH in here นะครับ มันบอกอยู่นะครับว่าระบบ gem ใหม่เนี่ยที่เรียกว่า GEM CRUSH เนี่ยได้ เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นการอ่า เรียกว่าอะไรอะ teaser นะครับที่เขาได้ แนะนำเรามาหลาย หลายต่อหลายวันแล้วนะครับ ซึ่งได้มาลองเล่นเองเนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า deck ที่สร้าง gem ได้เต็มกระดานแบบฟูๆแบบ สร้างซ้ำ gem อะครับ ได้เปรียบมากๆในอีเวนต์แบบนี้นะครับ คือในระบบนี้ดีกว่า เพราะว่าระบบเนี่ยไม่ใช่แค่ในอีเวนต์ การตีกิลนะครับ การตี ทุกอย่างนะครับ การตีรายวันอะ daily ประจำวัน หรือว่า แต้มอะไรต่างๆเนี่ย มันเปลี่ยนระบบเป็นระบบนี้หมดแล้วนะครับ ผมมองว่ามันเป็นระบบที่ดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันคือถ้ามันรวม gem แล้ว gem ไปอยู่ห่างกัน เราจะลาก gem มาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันจะยากนะครับ ซึ่งถ้า gem ไม่อยู่ใกล้กันเนี่ย damage อ่ะมันจะหายไปนะครับ ซึ่ง deck ที่ได้เปรียบเนี่ยอย่าง deck ม่วงที่ผมไว้ตีกิลนะครับ ถ้าคุณสร้าง gem ดีๆเนี่ย คือจะสังเกตได้ว่า gem มันสร้างแล้วมันเกินอ่ะ มันสร้างแล้วมันซ้ำอ่ามันซ้อนกันนะครับ ถ้ามี deck นี้อยู่เนี่ย อ่าถ้าดูแบบ deck แบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะสร้าง damage ได้เยอะจริงๆ เราต้องมารอดูในช่วงอีเวนต์ของมันนะครับ โดยอีเวนต์ Earth Slayer เนี่ย ผมได้ใช้ deck นี้นะครับ ซึ่งผมเปิดแพ็คแล้วนะครับ มันไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมไม่น่าจะได้ลงคลิปการเปิดแพ็คนะ เพราะว่ามันได้การันตีปกติอะครับ ซึ่งน่าเบื่อมากนะครับ ไม่ให้อะไรเลย ผมมีเหรียญแรกได้หนึ่งตัวนะครับ ผมขอแค่ตัวเดียวอะ่ะ เขาไม่ให้ผมเลยนะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่อีเวนต์นี้เนี่ย ตัวน่าสนใจเหมือนกันนะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันกับระบบ GEM CRUSH กันก่อน หนึ่ง รอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวในอีเวนต์กัน โดย deck ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น Ultimate deck เก่านะครับ ทางด้านของ เทอรัสนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีความสามารถในการสร้าง gem ให้เราเนี่ยโอเคเลย แล้วก็ทำลาย gem ที่ไม่ใช่ gem ธาตุเขียวนะครับ พร้อมมาด้วยกับตัวในอีเวนท์ที่เป็น main hero ครับ ซึ่งผมเนี่ยเปิดได้ทั้ง main มีตัวประกอบครบ มันทำ shiny ได้เลยอ่ะคุณผู้ชม แต่ผมเปิดแพ็คไม่ได้อะขอได้ตัวเดียวก็ได้ มันไม่ให้ผมอ่ะ เสียดายมากครับ ทางด้านของ Pathfinder นะครับ ตัวนี้ครับ Clara นะครับ The Pathfinder นะครับ ความสามารถนะครับนั่นคือ Leader เนี่ยจะเป็นการตีกิลนะครับ จี วี จี Attack นะครับ Battle Skill นะครับ Search and Destroy นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสร้าง gem ให้เราเนี่ย ไอ วี ให้เราเนี่ยไม่ใช่ ไอ วี ดิ สอง ไอ ให้เรา สี่ เม็ดนะครับ และ uh, create and และเพิ่มขึ้น สี่ เม็ดนะครับอ๋อและ turn ต่อมามันจะสร้าง gem สอง ไอ ให้เราอีก สี่ เม็ดนะครับ เมื่อ next turn นะครับ รู้สึกว่ามันจะมีอ่า buff map ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจคืออะไร เป็น Chaotic Killer สี่ร้อย damage นะครับ อ่า แล้วก็ตัว Support นะครับ Erwin นะครับ Enigmatic Erwin นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมยังอัพ หก ดาวไม่ได้นะ ผมยังขาด อ่า ส่วนประกอบมันมาอัพนะครับ ขาดเยอะอยู่เหมือนกัน น่าจะเยอะหลายพันนะครับ นี่ไงขาด สี่พันอ่ะ ขาด สี่พันสี่ร้อย นะครับ ใครใจดีส่งมาให้หน่อยนะครับ ถ้าคนในกิลได้ดู <laughs> ตัวนี้เป็น Warrior Chaotic Killer นะครับ ก็คือความสามารถ Leader ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ คือ สองร้อยยี่สิบห้า damage แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ เลือดให้กับ Chaotic Killer ทุกตัวในทีมก็ได้แค่ สอง ตัว นั่นคือตัวที่เป็น Main Hero แล้วก็ตัวมันเองนะครับ สร้างนะครับ เพราะว่า gem เนี่ย Create หนึ่ง Earth Gem นะครับ แบบ หนึ่ง ไอ เนี่ย แล้วก็ หก gem เปล่าให้เรานะครับ cooldown สอง turn นะครับ Change Rate เนี่ยคือ เก้า gem นะครับ Passive Skull Solution นะครับ คือเมื่อไหร่เนี่ยที่เราใช้ Power Gem Skill Trigger นะครับ heal เลือดให้เรา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค แล้วก็เป็นตัว Hard Won นะครับ ตัวนี้เนี่ยสร้าง gem ให้เราอ่า ไอ วี ให้เราเนี่ยสองเม็ดนะครับ แล้วก็ สาม เม็ดที่เป็น สอง ไอ นะครับ ถือว่ามันสร้าง gem ได้เยอะนั่นแหละ ผมจะเอาตัวที่สร้าง gem ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Support นะครับ ตัวนี้จะได้รับสถานะคูณ สิบสาม ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวในอีเวนต์นะ ตัวนี้เป็นตัวในตัวประกอบที่ไว้แลกอ่า Shiny นะครับ อ่ะ ถ้าผมพูดเร็วไปอะไรยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกกันได้นะ มา อันนี้คือ deck ที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดู เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้มันหมดเวลานะครับ มา จากการ test ของผมเนี่ย damage ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับรูปแบบของ Gem Crush นะครับ ซึ่งมันทำให้การสร้าง gem เปล่าๆ เรียงกันอ่ะ มันประกอบให้เราเอง เราไม่ต้องเสียเวลากดครับ แต่ข้อเสียก็อย่างที่ผมบอก ถ้า gem อยู่ห่างกัน มันจะ damage มันจะไม่ boost กันนะครับ มันจะไม่ลิงก์กันนะ เอาง่ายๆนะครับ ผมเรียกว่า damage link gem แล้วกันนะครับ มา โทรศัพท์ผมนี่จะไปไม่รอดอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยช้าๆหน่อย แต่ขออภัยด้วยจริงๆนะ แต่ว่าวิดีโอก็ไม่น่าไม่น่าจะสะดุดนะครับ นี่เห็นปะมันสร้างให้เราเองเลยครับ ถ้า gem ถึงเป็น gem เปล่าเรียงกัน มันก็ประกอบให้เราเอง เราไม่ต้องเสียเวลารวม gem ใน turn ต่อมาเลยครับ นั่นคือข้อดีที่ผมชอบนะ ผมกดจากซ้ายไปขวานะครับ โอเค นี่เห็นปะรวมกันนะครับ มันรวมได้ถึงขั้นสิบเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ เห็นป่ะ gem มันจะอยู่ห่างกันทั้งที่ gem ควรเต็มกระดานครับ มันจะเป็นข้อเสียที่สุดของมันนั่นเอง ก็ถือว่าสร้าง damage ได้ เยอะพอสมควรนะในแบบความคิดของผมนะครับ โอเค เราก็จะเป็นการ turn เราจะใช้อีกสาม turn ในการตีนะครับ เราจะกดไปสาม turn เลย ให้มัน เสีย turn ไปเลยสาม turn นะครับ turn นี้ตีได้แล้ว เพราะว่า skill มาครบครับ นี่ภาพรวม gem ไปแล้วครับ ถ้าเต็มเต็มกระดานเนี่ยเรียงกันเนี่ย โอ้โห รวมกันเห็นปะ คูณแปดสิบครับ ก็ถือว่าไม่ไม่น้อยนะ หกร้อย บี ครับ หกร้อย บี สามร้อย บี ห้าร้อย บี ครับ แล้วก็มี skill ฟ้าผ่าส่งท้ายให้นิดนึง ก็ถือว่า deck ที่ผมใช้ณตอนนี้เนี่ย เอาตัวรอดได้นะครับ เพราะเรามีตัว main นะครับ หรือไม่ก็พึ่งตัว support ตัวเดียวก็ก็ได้ก็ได้นะ แต่ว่าต้องมีตัวสร้าง gem ให้มันได้เยอะ เรียกได้ว่าการ boost damage แค่ตัวเดียวครับ ซึ่งผมจะเล่นแบบนี้มานานแล้วนะสำหรับ Event S นะครับ โอ้โห ไปเลยครับ เวลามารวมกันแล้วอ่ะ มันจะไปรวมกันตรงกลางครับ คูณแปดสิบเก้าครับมาเจ็ดร้อยครับ deck นี้ยิ่งตียิ่งแรงนะครับ เพราะว่า gem จะสร้างได้เยอะขึ้นด้วย ความสามารถของตัว deck เก่านะครับ สามารถเอาตัวรอดได้ไหม ผมมองว่าได้จริงๆนะ ผมมองว่าเอาตัวรอดได้นะครับสำหรับ deck นี้นะ ไม่ละไม่เลวร้ายเลยนะครับ แล้วก็ขยันแปะเอากุญแจครับ โอ้ Inferno ครับ Inferno กล่องนี้นี่น่าสนใจนะ แต่ damage ที่ผมสร้างน่าจะได้ไม่เยอะครับ อ่ะ ผมปล่อยไปก่อนละกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวทางด้านของตัว ในอีเวนต์กันต่อนะครับสำหรับ เอ็ม ซี ยู อาร์ แล้วก็ Ultimate Hero นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแปะตัวนี้เอากุญแจนิดนึงนะครับ Deck S เนี่ย มันรวดเร็วดีจริงๆนะ ผมชอบนะครับ การเล่นใน Deck S เนี่ย ตัวมันจะไหลมาเรื่อยๆครับ ซึ่ง Deck C เนี่ยเราต้องตีเอาเองนะครับ มันเป็นแต่ไหนแต่ไร ผมอยากให้เขาเพิ่มอีเวนต์ตัวนะครับ แต่อย่างว่านะครับ มันเป็นสมดุลของเกมนี้มานานแล้วนะ มี S มี C นะครับ เขาจะเพิ่มมากกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย ผมก็ ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการปรับทางด้านของระบบมากกว่า อย่าง การปรับ GEM CRUSH เข้ามานะครับ โอเค เอาปล่อยไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวในอีเวนต์นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าผมมีตัวประกอบสำหรับทำ shiny มีแม้กระทั่ง main โชคดีเปิดได้นะครับ ไม่ใช่เปิดได้ เปิดแพ็คได้ ไอเนี่ย แพ็คฟรีนะครับ แพ็คฟรีได้ตัว main นะครับ เห็นปะผมได้ตัวครบเลย อ่ะ เรามาดูทางด้านของตัว เอ็ม ซี กันก่อนครับ ทางด้านของ Artist of the Ancient นะครับ Arcane <laughs> of the Arcane นะครับ จะเป็น Ancient เฉยเลยอ๋อ skill นะครับ Spell Cat นะครับ Spell นะครับ อ่านมั่วนะ มันอ่านยาก คือนะครับ skill map มันจะเป็น buff damage ให้เราเนี่ยสอง turn นะครับ Chaotic Killer เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้เรา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Power Up กัปตัน skill นะครับ เพิ่มความสามารถให้กับตัวที่เป็นกัปตันนะครับ Passive นะครับ Perplexing Puzzle นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ skill trigger เนี่ย เราจะ heal เลือด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัว boost damage นะครับ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม buff ให้เรานั่นเองนะครับจำเป็นต้องมีนะครับใน deck นะ อยากได้อยากได้ deck เนี้ย อยากได้แต่ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะได้ เดี๋ยวลองเสี่ยงเปิดแพ็คห้าร้อย gem อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่านะครับทางด้านของ Drago นะครับ Daring Fortune Hunter นะครับ Attacker Chaotic Killer นะครับ ความสามารถนะครับทางด้านของคำนี้มันทีซัวทีซัวฮันเนี่ยมันคือนักล่าสมบัตินะครับ ความ skill ของเขาคือนักล่าสมบัติ จะสร้างนะครับ gem ไอ วี ให้เรา สี่ เม็ดนะครับ และจะเพิ่มอีก หนึ่ง เม็ดต่อ หนึ่งร้อย Chaotic Killer Intensity นะครับ Create the same amount on the next turn as well then นะครับ คือมันจะมีความสามารถเพิ่มเติมให้เรานะครับ หากเรามี buff Map Pet อยู่ buff นี้เนี่ยตัวด้านเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้จะสร้างให้เรานะครับ แล้วก็ Passive Earth นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม Skill Trigger เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้อ่า Power Gem Skill Trigger นะครับ เพิ่ม Damage นะครับ ให้ตัวเองเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสอง turn นะครับหูได้ buff ทั้งตัว เอ็ม ซี และตัวเองก็ boost damage ได้อีก ว้าว เป็นตัวที่ไม่เลวนะครับ เป็น deck ที่ไม่เลวเลยจริงๆ แต่ว่าต้องลองใช้ดูว่าจะถูกใจกันแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็น deck มัน pure ๆที่ไม่ได้ผสม deck อื่นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเจียมแมวแค่ไหนนะครับ อ่าทางด้านของตัว Ultimate นะครับ ทางด้านของ Intrepid นะครับ Voyager นะครับ ตัวนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปครับ skill มันจะผสมผสานนะครับ สร้าง gem ให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่มอาจะสร้าง gem ใน turn ต่อมาด้วยนะครับ ถ้าเราอยู่ใน buff นะครับ map page นะครับ buff แผนที่นั่นเองเมื่อเราเปิดแผนที่แล้วนะครับ ความสามารถเพิ่มอ่า damage นะครับให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สอง turn นะครับ เมื่อ skill trigger นะครับ โอเคนะครับ Ultimate Killer เนี่ย เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Passive Chaotic Intensity Generation นะครับ อ๋อ บวก Chaotic อ่า บวก Intensity ให้เรา ห้า ทุก turn ทุก turn จะเพิ่ม ห้า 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 นะครับ มัน มันบอกเราละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกัน skill Dodge นะครับ Counter skill Bite นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้ ใครได้ deck นี้เนี่ยมาลองรีวิวอวดๆกันหน่อยนะครับ ว่าถูกใจอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ ผมเองก็อยากได้ เสียดายจังนะครับ โอเคครับ ใครชอบอะไรยังไงเนี่ยอย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อาจจะไม่ลงคลิปบ่อยแต่เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปนะ ตอนนี้จะลังจะสั่งไมค์มานะครับ เพราะไมค์ผมไม่ค่อยดีนะครับ โอเคครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนนะครับ ขอให้สนุกกับอีเวนต์และโชคดีในการเล่นนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ